สวัสดีครับ ช่องพี่สอง JO1 ครับ นี่ครับเวที ตั้งแล้วนะครับ เวทีตั้งแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพี่น้องที่มาจาก กำแพงเพชรนะครับ เป็น กฐินนะครับ พี่น้องที่มาทำบุญกฐินมาจากกำแพงเพชรนะครับ นี่คุยกันอยู่ ก็มานะครับ ก็ได้มาดูสาวน้อยครับ นะครับ มากัน3รถบัสนะครับ มาจากกำแพงเพชรนะครับ3รถบัส นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ทีมงาน ไฟนะครับกำลังเอารถเนี่ยครับ รถอุปกรณ์ไฟนะครับ ขึ้นไป ติดตั้งนะครับ และจอ LED ก็กำลังจะติดขึ้นแล้วครับ นี่ก็ไฟ นี่ครับ ไฟเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้เวลา ก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะ ไปอาบน้ำแล้วครับ ตอนนี้ 4:30แล้วครับ 4:30เองครับ เนี่ยจะเสร็จแล้วครับ ไม่เกิน6 โมงอะเสร็จแล้ว6 โมงอะแหละครับ ประมาณ6 โมงอะเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมแล้วครับ ว่าปั่นไฟพอดีเครื่องปั่นนะครับ ก็แสงสีเสียงก็เริ่มพอดีครับ นี่ครับ ทีมงานก็กำลัง ทำอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ โอ้ ยิงคักยิงแน่ครับ เด็กร้องกันนี่ครับ เหมือนเมื่อกี้ครับแอดมินมาถามว่าแคบไหมผมว่า ถ้าไม่เปรียบกับเมื่อวานนี่นะเมื่อวานนะครับ มันก็ไม่แคบนะครับมันก็โอเคอยู่นะ แต่พอไปเปรียบกับเมื่อวานนะแคบเลยแหละเมื่อวานนี้ใหญ่กว่านี้4 เท่านะครับ สนามใหญ่กว่านี้4 เท่าเลยนะครับ ก็บอกเลยเมื่อวานนี้ตั้งหมอลำได้4 วงสบายครับ4 คณะครับคณะใหญ่เหมือนสาวน้อยครับ4 คณะสบายเลยครับ อยู่คนละมุมกันเลย มันกว้างมากนะครับ อันนี้ก็ จะแคบไปหน่อยนึง เห็นมีรถสังกะสีมาจอดนะ แต่ว่าก็ไม่เห็นล้อมนะ หรือเขาไม่ล้อมนะผมก็ไม่แน่ใจ แล้ว ก็บอกว่าบัตร เนี่ยเขาเริ่มเคลียร์ร้านค้าออกแล้วนะครับ หรือว่าไม่ล้อมไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าไปล้อมเฉพาะส่วนนะครับ แล้วก็ใช้รั้ววัดนะครับเป็นกำแพงไปเลยหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ไม่เห็นเขาล้อมนะครับ หรือว่ารถสังกะสีเข้ามากับรถห้องน้ำ หรือเปล่า นะครับ นี่ครับ เหลือนะครับอุปกรณ์ไฟก็เสร็จแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อุปกรณ์ไฟอย่างเดียวครับตอนนี้กับจอ LED ครับ LED ก็ไปแล้วนะครับ เกินเฉพาะเอาเฉพาะส่วนของ LED นะ ไป70แล้วครับ 70% แล้วเฉพาะ LED นะ 70% แล้ว แล้วก็ไฟกำลังลง LED ก็เหลืออีกนิดหน่อยแล้วก็คานหน้านะครับแค่นั้นแหละครับ เราก็เสร็จแล้ว LED นี่ให้อีก ไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ก็พร้อมๆกันแหละครับ พร้อมๆกันนั่นแหละ ครับพร้อมๆกันแหละ6 โมงก็เสร็จนะครับ6 โมงพร้อม แผงฤทธิ์แล้วครับ แสงสีเสียง ละลานตานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับ จะไปไหนอ่ะ นี่ครับ ทีมไฟนะครับ ไฟกำลัง จัด อุปกรณ์ลงนะครับอุปกรณ์ลง นี่ครับ
เข้าใจเลยครับ คุณพ่อ ผมจะมาเนี่ย รู้ไรอ่ะ
ทีมไฟนะครับ อุปกรณ์ เขาก็จะวางแยกซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็นี่ครับ LED พา นะครับ นี่ครับแยกฝั่งเลย มันจะมีเบอร์อยู่ครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นไอ้สติ๊กเกอร์สีน้ำเงินนะครับเนี่ยครับ มันเป็นเบอร์ติดไว้นะครับเขาจะติดตามเบอร์เขาคนติดนะเขาจะรู้ฝั่งนี้เบอร์ไหนติดตรงไหนนะครับ แล้วเวลามันไปกำหนดโค้ดอ่ะมันจะง่ายนะครับ เขาติดเป็นเบอร์แล้วแต่ละเบอร์มันจะตั้งรหัสนะครับ แต่ตัวมันตั้งรหัสไปแล้วนะครับ นี่มันจะง่ายเพราะว่าติดมันจะเป็นเบอร์ทำไมแสงมันถึงส่องดวงเนี้ยมันจะเป็นวิ่งเป็นแบบนี้เพราะมันมีเบอร์อยู่แล้วก็ตั้งโค้ดมันไปแล้ว ตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปหาตรงนี้นี้นี้เนี่ย มันมีโค้ดอยู่ เดี๋ยวนี้เขายุคใหม่ไฮเทค ทุกอย่างกันน้ำหมด นะครับ ของเราก็เหมือนกันโทรศัพท์เราก็กันน้ำเดี๋ยวนี้ครับกันน้ำออก
มีรับประกันด้วยนะ
รับประกันครับรับประกันว่า พังแน่นอน <laughs> อันนี้กันน้ำจริงนะ
กันครับมี IP68
กันแล้ว ใช่ แต่ทำไม ไอ ตัว ไอ้นั่นอะ
บีมเหรอ
ไฟบีมอะทำไมมันมีหมวก มันหงายท้องครับ มันก็เลยไม่กันนะครับ
มันแช่
มันหงายท้องขึ้น มันก็เลยไม่กันแต่ถ้ามันตั้งอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใส่หมวกนะ นี้พอมันหงายท้องปุ๊บมันก็เลยต้องหาหมวกเนี่ยครับ เอาหมวกอย่างเงี้ย หมวกอย่างเงี้ยมาใส่กัน
แล้วรู้ไหมทำไมต้องใส่หมวก
มันต้องคุมครับ
ไม่เราตั้งกลางวันมันร้อนแดด
อ๋อครับ โอ้ย คืนนี้ไปเล่นตลกนะ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องพี่สอง JO1 นะครับ โอ้วิ่งกันราบราบราบ
แสดงว่าที่นี่ ดูหมอลำเป็น เขารู้ระยะจอง
ดู
เขารู้ระยะจอง
เนี่ยมาครับ
ที่อื่นไม่รู้ระยะจอง
เนี่ยมาครับ เนี่ยครับโอ้ยหลบกล้องหลบกล้อง มากัน บางคนเนี่ยที่มาปูเนี่ยเขามาจากกำแพงเพชรนะ มากับรถกฐินนะ
ทีมงานมีหลายที่กำแพงเพชร ชลบุรีพนัสนิคมชลบุรี
ใช่นั่นแหละ เขามากันมาจากที่อื่น ถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ได้ดูง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องพี่สอง JO1 Official นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ